Yeah.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ เมฟิลด์นะคะ ก็คือชนบทที่ประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้มาบ้านคุณปู่นะคะ คุณปู่ของแฟนนะคะ เราก็จะมาขุดหลุมนะคะ ปลูกมันฝรั่งกันนะคะ ใครอยากรู้นะคะว่ามันฝรั่งปลูกยังไง เดี๋ยวตามมาค่ะ ก็คือมัน ฝรั่งนะคะ
Hang on. Hang on. Start now.
โอเค อันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นมันฝรั่งนี่ก็ค่อนข้างแก่นะคะ มันไม่ใช่มันฝรั่งอ่อน แต่นี่นะคะ ใครไม่เคยเห็นมันฝรั่งบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ เหมือนกับมันฝรั่งทอดนะคะเลหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณกินกันนะคะ นี่นะคะมันฝรั่ง ไม่ทราบว่าเมืองไทยปลูกได้หรือเปล่า น่าจะปลูกได้นะคะทางแถบภาคเหนือ แล้วเราก็จะมาทำการปลูกกันนะคะ ตามมาค่ะ นี่นะคะที่เราขุดหลุมกันไว้ เห็นไหมเอ่ย ทำเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ คือที่ร่มรื่นจริงๆนะคะ เนื้อที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอดีเลย เรานะคะ เวลาปลูกเราก็ใส่ไปในร่องอย่างนี้นะคะทำให้พอเหมาะพอควรนะคะ ปลูกไว้เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันนะคะ ก็ต้องร้องเพลงเนาะ โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจลันจวนอยู่ท่ามกลางสวน มันฝรั่ง <laughs> เราปลูกนะคะ อู้ต้องระวังเวลาเราปลูกนะคะ เราก็ต้องขุดหลุมก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขุดหลุมเล็กๆนะคะ แล้วเราก็เอา เอาตัวมันฝรั่งนี่นะคะ ใส่ลงไปในหลุมนี่ แล้วเราก็เอาดินกลบนะคะ ดินกลบ เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ ให้ให้ยอดมันออกมานิดนึงนะคะ แต่ต้องเอาดินกลบนะคะ เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้กินการปลูกพืชหวังผลนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าโอเค นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กบกบดินนะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวมันก็ขึ้นค่ะ ว่าเดี๋ยวถ้ามันขึ้นเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะพาดูกัน ไม่ต้องดัดจริตนะคะ มันฝรั่งนะคะ มันคือฝรั่ง เดี๋ยวกดให้มันลึกกว่านี้อุ๊บมันคือฝรั่ง อ่า แล้วก็ดินกลบนะคะ ดินกลบหน้า แล้วก็อีกลูกหนึ่งนะคะดินกลบ เราขุดดินกลบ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 เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ขอบคุณค่ะ